ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6530 เย่เฉินเห็นพ่อตากลับมาจากข้างนอกสีหน้าภาคภูมิใจ รู้ว่าการกลับสมาคมจิตรกรรมและภาพอักษรเป็นเรื่องแน่นอน เขาจงใจถามอย่างอยากรู้อยากเห็น พ่อ มีเรื่องดีอะไร คุณถึงมีความสุขขนาดนี้ เสี่ยวฉางคุณยิ้ม พูดว่า ลูกเขยที่ดี ท่านหงห้ายอดเยี่ยมมาก เพิ่มคุยตอนบ่าย เป่ยชีตงมาตอนเย็น ขอร้องให้ฉันกลับสมาคม พูดจบ เสี่ยวฉางคุณพูดว่า เป่ยชีตงหาตำแหน่งผู้อำนวยการให้ฉัน แม้ต่ำกว่ารองประธานบริหารหลายระดับยังนับว่าพอใช้ได้ ฉันรับปากกับเขาจะไปรายงานตัววันพรุ่งนี้ เย่เฉินพยักหน้า แม้พ่อตาเขามีความสามารถจำกัด แต่ตนเองไม่อาจปล่อยให้เขาอยู่เฉยที่บ้านได้ตลอดเวลา ดีที่สุดต้องหาอะไรให้เขาทำ ดังนั้นจึงยิ้มพูดว่า ก็ดี อย่างน้อยพ่อก็ไม่ต้องอยู่อย่างน่าเบื่อ เสี่ยวฉางคุณพยักหน้าอย่างตื่นเต้น พูดว่า วันนี้ฉันทำให้เป่ยชีตงตกใจมาก บอกเขาตามตรงฉันอาศัยอยู่ที่ทอมสันลิเวียล่า ใครสนใจสมาคมของเขาจริงๆ น่าเสียดาย คุณไม่ได้เห็นหน้าเขาตอนนั้น มารดามันเถอะ สุดยอดมาก เวลานี้ เสี่ยวชูรันเปิดประตูเข้ามา บังเอิญเห็นเสี่ยวฉางคุณเต้นไปมาบอกสุดยอดมาก จึงถามด้วยรอยยิ้ม พ่อ อะไรสุดยอดมาก คุณพูดแล้วมีความสุขมาก เมื่อเห็นลูกสาวกลับมา เสี่ยวฉางคุณไม่อยากให้เธอรู้เรื่องของเขา จึงยิ้มกล่าวว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ฉันกำลังคุยกับเย่เฉินเกี่ยวกับเรื่องภายในสมาคมของเรา ชูรัน คุณทานข้าวหรือยัง เรียบร้อยแล้ว เสี่ยวชูรันพูดว่า ฉันทานแล้วที่ตี้เฮากรุ๊ป พูดจบ เธอถามต่อว่า พ่อ คุณไปเที่ยวดูไบกับแม่เป็นอย่างไรบ้าง เสี่ยวฉางคุณไม่มีความเสื่อมโทรมก่อนหน้านี้ พูดด้วยรอยยิ้ม ดีมากดีมาก นอกจากร้อน ที่นั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แม่ของคุณหมกมุ่นกับการช้อปปิ้งเดินจนขาของฉันแทบหัก เธอถามเขาว่า แม่อยู่ที่ไหน เสี่ยวฉางคุณพูดว่า แม่ของคุณกลับห้องไปเก็บข้าวของของเธอ มีของมากเกินไป คิดว่าคงต้องใช้เวลาสักพัก ทำไมคุณไม่ขึ้นไปดูและช่วยเธอละ ได้ เสี่ยวชูรันกล่าวว่า เช่นนั้นฉันจะขึ้นไปหาแม่ก่อน คุณกับเย่เฉินคุยกันต่อเถอะ เสี่ยวชูรันเข้าลิฟต์ขึ้นไปชั้นบน เสี่ยวฉางคุณรีบพูดกับเย่เฉิน ลูกเขยที่ดี อย่าบอกชูรันเกี่ยวกับเรื่องของฉัน มันน่าอาย เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า พ่อวางใจ ฉันรู้ดี เสี่ยวฉางคุณรู้สึกโล่งใจ พูดด้วยรอยยิ้ม นั่นดีมาก พูดจบ เขารีบเข้ามาหาเย่เฉิน กระซิบว่า ลูกเขยที่ดี เรื่องครั้งนี้ต้องขอบคุณมาก เย่เฉินยิ้ม พูดว่า พ่อ คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจขนาดนั้น ส่วนใหญ่เพราะความช่วยเหลือของหงห้า ไม่อย่างนั้นฉันคงทำอะไรไม่ได้ เสี่ยวฉางคุณพูดอย่างจริงจัง ลูกเขยที่ดี ท่านหงห้าช่วยเหลือเราไว้มาก ในใจเราควรเคารพคนอื่นอีกหน่อย คุณแม้ไม่พบหน้ายังเรียกเขาหงห้าตรงๆ นี่รู้สึกไม่เหมาะสม ดูฉันสิ ฉันมักเรียกเขาว่าท่านหงห้าด้วยความเคารพ เย่เฉินยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ พูดว่า พ่อ คุณจะเรียกเขาอะไรก็เรียก ปล่อยฉันไปเถอะ ให้ฉันเรียกเขาท่านหงห้าไม่เหมาะสม เขาจะไม่ยินดี ไม่รอให้เซียวฉางคุณพูดต่อ เขาลุกขึ้นพูดว่า พ่อหากไม่มีอะไร ฉันจะขึ้นข้างบนก่อน บทที่ 6531 วันรุ่งขึ้น เซียวฉางคุณขับรถไปสมาคมจิตรกรรมและภาพอักษรแต่เช้าเพื่อรายงานตัว แม้หลายคนจะพูดคุยเรื่องการกลับมาของเขาลับหลัง แต่เห็นรองประธานทุกคนทักทายเขาเป็นการส่วนตัว ไม่มีใครกล้าพูดคุยเรื่องเซียวฉางคุณอย่างเปิดเผย ตอนแรกเซียวฉางคุณรู้สึกประหม่านิดหน่อย กลัวจะถูกเยาะเย้ย คิดไม่ถึงทุกคนเกรงใจเขามาก ทำให้เขามั่นใจอย่างยิ่ง ไม่กี่วันต่อมาเหอหยวนเจียงและหานเหมยชิงกลับจากฮันนีมูนมาถึงจินหลิง งานแถลงข่าวการจัดตั้งฉางอิงออโตโมบิลใกล้เข้ามาเช่นกัน ครั้งนี้แม้ตระกูลอันจะลงทุนหลายโครงการในประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญสุดสำหรับตระกูลอันคือฉางอิงออโตโมบิลที่กำลังจะประกาศสู่สาธารณะ เพื่อเน้นย้ำความสำคัญของฉางอิงออโตโมบิล ตระกูลอันและเย่เฉินตัดสินใจร่วมกัน อันชีซานตาของเย่เฉินจะรับตำแหน่งประธาน เย่จงชวนที่เข้าร่วมงานแถลงข่าวในนามตระกูลเย่ เนื่องจากเขาถือหุ้นแทนเย่เฉินจึงรับตำแหน่งรองประธาน อย่างไรก็ตาม จากผลการหารือของเย่เฉินกับตระกูลอัน นารองของเขาอันไคเฟิงจะทำหน้าที่เป็นประธานที่แท้จริง ในขณะที่เหอหยวนเจียงจะรับผิดชอบในตำแหน่ง CEO โดยหลักการ อันไคเฟิงจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินงานเฉพาะของฉางอิงออโตโมบิล มอบให้เหอหยวนเจียงดูแลมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อสร้างสภาวะให้ฉางอิงออโตโมบิล ตระกูลอันและตระกูลเย่ประกาศว่าพวกเขากำลังจะดำเนินความร่วมมือทางธุรกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่พวกเขาไม่เปิดเผยต่อภายนอกว่าโครงการที่พวกเขาต้องการร่วมมือคืออะไร ตระกูลเย่เป็นตระกูลมีชื่อเสียงมากในประเทศจีน และถึงแม้ว่าตระกูลอันจะเจริญรุ่งเรืองในสหรัฐอเมริกามาก่อน ในฐานะตระกูลชาวจีนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่พวกเขาก็ได้รับความนิยมและมีอิทธิพลมากเป็นพิเศษในจีน ทันทีที่ได้ยินว่าอีกไม่นานทั้งสองตระกูลจะร่วมกันลงทุนในจีน สื่อระดับชาติให้ความสนใจเรื่องนี้มาก ผู้คนทั่วประเทศก็อยากรู้ว่ากิจการใดที่พวกเขาร่วมมือกัน ใช้เวลานานแค่ไหน ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ตามระดับความสนใจของสื่อและอินเทอร์เน็ตที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ เมื่อประกาศแบรนด์ฉางอิงออโตโมบิลอย่างเป็นทางการ คาดว่าชาวจีนอย่างน้อย 300 ล้านคนจะรับรู้แบรนด์นี้โดยเร็วที่สุด 1 วันก่อนงานแถลงข่าว เย่จงฉวนปู่ของเย่เฉินบินจากเยียนจิงมาจินหลิง เย่เฉินไปที่สนามบินรับเขาด้วยตัวเอง ตามกำหนดการ เย่เฉินจะพาเขาไปเยี่ยมบ้านตายายของเขาในจินหลิงก่อน ท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายเป็นญาติผ่านการสมรส แม้ไม่มีการติดต่อกันมานานหลายปี เย่เฉินต้องการใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ให้ได้พบปะกัน หวังจะให้หลังจากนี้ทุกฝ่ายละทิ้งความแค้นเคืองใจก่อนหน้านี้ เย่จงฉวนตั้งตารอการพบปะครั้งนี้ เมื่อพบเย่เฉินแอบถามว่า เฉิน คุณให้ฉันถือหุ้นในนามคุณเซ็นสัญญากับตาของคุณเขาจะไม่โกรธหรือ เย่เฉินยิ้ม พูดว่า เป็นไปได้อย่างไร ตารอคอยจะพบคุณเช่นกัน เย่จงฉวนรู้สึกโล่งใจ พูดว่า เขาไม่โกรธก็ดี ไม่เช่นนั้นเมื่อถึงเวลาหากเขาทำหน้าบึ้งตึง จะเป็นเรื่องน่ากระอักกระอ่วนสำหรับเขาและฉัน เย่จงฉวนถอนหายใจ พูดว่า ตั้งแต่พ่อแม่คุณเกิดอุบัติเหตุ ฉันไม่มีโอกาสพูดกับครอบครัวตาของคุณตามปกติ มักตำหนิฉันว่าไล่พ่อแม่ของคุณออกจากบ้าน ทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย ยังมีเรื่องของคุณ ที่ผ่านมาตาของคุณไม่สนใจจะพูดกับฉัน รวมถึงน้าของคุณ ฉันกลัวพบหน้ากันไม่อาจระงับใจทำให้เกิดเรื่อง เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย พูดว่า ปู่ เรื่องในอดีต เมื่อไปถึงบ้านของตาไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งเหล่านั้น เขาอยากใช้โอกาสนี้คืนดีกับตระกูลเย่ ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่กระตือรือร้นที่จะพบคุณขนาดนี้ พูดคุยกันดีๆ ไม่แน่ยังต้องมีโครงการต่างๆที่ต้องร่วมมือกันในอนาคต